ลูกสาวจาก สามสิบห้าเหรอคะอ๋อเหรอคะ โอเคนะทุกคน เดี๋ยวเราเก็บรถไฟเข้าด้วยนะคะโน่นรถไฟมาแล้ว เดี๋ยวจะเก็บไฮไลท์ให้ชมกันนะคะ ตอนขึ้นรถไฟนะคะทุกคนเนาะ นี่ โอเค อืม สิโดดอยู่ว่ะ เขาเดียวเขาเดียวบ่เดี๋ยวขันมันมาไกลๆแม่สิถอยดอก เอาภาพก่อนเอาภาพก่อน ชีวิตติดคอนเทนต์ก็อย่างนี้แหละ อ่านะคะทุกคน สี่สองหก อุบล นครราชสีมานะคะทุกคน มาเร็ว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  ว้าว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 คอยกระสิโยนี่ล่ะ อืมอืมอืม โอ้ยคืนนี้แหละค่ะพี่น้องจ้า
โปรดทราบที่นี่สถานีอุทุมพรพิสัยก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดยกเว้นสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน
อ่าลงไปก่อนเนาะ
การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และยังเป็นไว้และในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
จึ๊บโอ้ย นั่งนี่เหรอ อ่ะ เอานั่งนี่แหละทุกคน ร้อนช่างมัน จะได้เห็นภาพนะทุกคน ขึ้นรถไฟแล้วเด้อจ้าสวัสดีสามสิบสองท่านนะคะเราขึ้นรถไฟแล้วนะคะทุกคน นี่ขึ้นรถไฟแล้วค่ะนี่ค่ะ อยู่สถานี เอาเรานั่งฝั่งนี้ละ โซนางตีแตดนะคะพี่น้องอยากได้วิวเลยนี่ <laughs> อยากได้วิวก็เลยต้องมานั่งตีแตด <laughs> ชีวิตติดคอนเทนต์นะคะทุกคนอืม ขึ้นรถแล้วนะคะสวัสดีสามสิบสองท่านด้วยนะคะกำลังจะไปถึงสุรินทร์ก็ถึงสุรินทร์ประมาณสิบห้านาฬิกา อ๋อนะคะยี่สิบสี่ท่านด้วยสวัสดีค่ะนงยาวสมเทศ สวัสดีค่ะจะไปไหนกลับสุรินทร์ค่ะตอนนี้อยู่สถานีอุทุมพรนะคะ ก็เดินทางกลับสุรินทร์จ้า วันนี้มาเที่ยวสระกำแพงใหญ่นะคะมาถ่ายบรรยากาศสถานีสระกำแพงใหญ่ ก็ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณนงเยาวกลับแล้วค่ะ
รถน้องแคนสถานีวัฒนธรรมสถานีสำโรงทาบเป็นสถานีต่อไปครับ
สวัสดียี่สิบห้าท่านด้วยนะคะ นี่ก็จะไปสุรินทร์ สิบห้านาฬิกายี่สิบหกนาทีนะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ นั่งรถไฟกลับแล้วค่ะ เดี๋ยวเก็บไฮไลท์ให้ชมนะทุกคน นะคะวัดสักกระเบนใหญ่นะทุกคนฝั่งเนี้ย